ว่าที่นายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมประธานสภาและว่าที่รองนายกเทศมนตรีนำทีมกลุ่มคนรักแม่สอดออกขอบคุณทุกคะแนนเสียงรอบเขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
2 3ครับขอสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลนครแม่สอดที่เคารพรักทุกท่านครับครับเสียงที่ท่านได้ยินได้ฟังนี่คือเสียงของว่าที่ร้อยตรีประเสริฐกวงละครนะครับซึ่งวันนี้ ได้นำลูกทีมนะครับ ผู้ สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดกลุ่มคนรักแม่สอดนะครับหลายหลายคนทุกคนนะครับมาขอขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงนะครับที่ท่านได้มอบความไว้วางใจให้กับผมนะครับแล้วก็สมาชิกสภาเทศบาลในกลุ่มครับเข้าไปรับใช้ท่านพ่อแม่พี่น้องเพื่อไปบริหารงานเทศบาลนครแม่สอดให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเราขอสัญญาครับว่าเราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเพื่อให้ความผาสุกความเจริญนะครับมาสู่เทศบาลนครแม่สอดอย่างเต็มที่ตามที่พ่อแม่พี่น้องปรารถนาครับใช่โย ใช่โยใช่โยขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครหัวหน้าทีมกลุ่มคนรักแม่สอดหรือว่าที่นายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมนายไตรศักดิ์บุญยเสรณีประธานสภาเทศบาลนครแม่สอดและนายกันกันนินนายสุวิทย์คามณีวงศ์นายไกรสอนกิจการและนายจำนงคงปานว่าที่รองนายกเทศมนตรีทั้ง4ท่านนำทีมกลุ่มคนรักแม่สอดพร้อมรถแห่แห่ไปรอบเขตเทศบาลนครแม่สอดเพื่อขอบคุณทุกๆคะแนนเสียงของชาวนครแม่สอดที่เลือกทีมกลุ่มคนรักแม่สอดทั้งทีมไม่ว่าจะเป็นคะแนนเสียงจากการเลือกตั้งทีมนายกเทศมนตรีพร้อมคณะรองนายกเทศมนตรีและคะแนนเสียงจากการลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดเพื่อเข้ามาบริหารงาน นครแม่สอดด้วยคะแนนเสียงท่วมท้น
จอดหน่อยร้านป้านาคขอบคุณทุกคะแนนเสียง นะครับที่มอบความไว้วางใจให้กับคนกลุ่มคนรักแม่สอดนำโดยว่าที่ร้อยตรีประเสริฐพวงละครนายกเทศมนตรีคนใหม่ของเราพร้อมทีมงานสทขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาว เทศบาลนครแม่สอดทุกๆท่านนะครับที่ได้มอบความไว้วางใจให้กับคนกลุ่มรักแม่สอดจนมีโอกาสได้เข้ามาทำงานในเทศบาลนครแม่สอดมีโอกาสเข้ามารับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลนครแม่สอดนะครับทางคนกลุ่มรักแม่สอดก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ต่อไปก็เดินหน้าต่อเลย